<laughs> ดูค่ะดูรูปถ่ายทางการแพทย์นะคะดูน่ากลัวที่สุดเลยนะ
หลักๆนะคะ ตอนนี้ที่คุณหมอเห็นนะคะ ที่หมออธิบายคือ
อืม ค่ะ
มีหนังตาที่ตกลงมานะคะ
ค่ะหนังตาตกมาก
พอเห็นชัดๆอะค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็จะมีเรื่องของเว้าตรงนี้ค่ะที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม อืมหลุมหลุม
คือ
หลุมหลบ
ไขมันหายค่ะ
ไขมันหาย
นะคะ อีกอย่างหนึ่งอาจจะเพิ่มเติมนิดนึงคือ
เพราะว่าคุณแม่ไม่ทานเนื้อสัตว์ <laughs> ไขมันหาย
มีเรื่องบุ๋ม
อืม
มีเรื่องบวมๆอยู่ที่ใต้ตานะคะ อันนี้เราไม่ได้แบบว่าดูก็ไม่เป็นไร
อืมอืม น่าอ่า
แต่ว่าหลักๆที่เห็น
น่าจะตื่นน่าจะตื่นเต้นนอนไม่หลับ
<laughs> หลักๆที่เห็นนะคะ ก็คือจะเป็นด้านบนนะคะ
ค่ะ
คุณหมอจะทำการกรีดตัดหนังตานะคะ
อืม
แล้วก็สังเกตไหมคะว่า อันเนี้ย จะตกลงมา คุณหมอเขาจะปรับกล้ามเนื้อตาค่ะขึ้นไปเพื่อให้ตาโตขึ้น
ตกมาเยอะเลย อืม
ตอนนี้ตาเราดูลอยๆ
ค่ะ รู้โรยมาก
ด้ วยเนื่องหนังตาที่ตกแล้วก็เปลือกตาตรงนี้นะคะ
ค่ะ
คุณหมอสวยเขาทำเทคนิค Jewelry Eye แต่เบื้องต้นที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้คุณหมอเพิ่มเติมในส่วนเกี่ยวกับ
อืม อืม
ตรงส่วนเว้าตรงนี้ค่ะ
อืม
นะคะ ถ้าต้องการทำให้ฟูดูเด็กขึ้น
อืม อืม
คือทำให้ดูแบบ cover ดูเป๊ะสุดอะค่ะ
อืม
ควรจะทำให้เป็นการเติมไขมันที่บริเวณนี้เข้าไปด้วยนะคะเพราะว่าดูจากคนไข้แล้วอะ
อืม
ไขมันลักษณะเนี้ย จากเบ้าตาคงออกมาไม่พอ เพราะปกติคนเราจะมีไขมันในเบ้าตา
อืม
อย่างแพทอย่างเงี้ย
อืม อืม
อย่างน้องอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะมีอยู่ข้างใน
อืม
เราจะดึงออกมาแต่ว่า
แต่ของคุณย่านี่คือหายหมดแล้ว
ใช่ อาจจะด้วยเรื่องอายุ แล้วก็ทุกอย่างก็พอยิ่งเราตัดหนังตรงเนี้ย
ใช่ อืม อ่า
มันตึงขึ้นค่ะ ตรงนี้จะยิ่งเห็นชัดว่าจะเป็นหลุมเข้าไป
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันถูกหนังดึงตัดออกมาค่ะ
ดึง ดึง
ไอ้ตรงเนี้ยจากตอนเนี้ยที่มันยังดูไม่ค่อยลึกมาก เพราะว่ามันมีหนังที่ยังเกลี่ยๆเขาอยู่เนี่ยค่ะ แต่พอเราตัดหนังตรงเนี้ยปุ๊บ
ค่ะ
ตรงนี้พอมันถูกดึงรวบลงมาอย่างเงี้ย ตรงนี้จะดูชัดขึ้นนะคะว่าเป็นหลุมเข้าไป
อืม อืม
เบื้องต้นในคำแนะนำของแพทย์อะค่ะ ก็แนะนำควรจะเติมที่เปลือกตาตรงนี้
เติมทีหลังได้ไหมคะ
สามารถเติมทีหลังได้ไหม สามารถเติมทีหลังได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่การเติมทีหลังอะจะใช้เป็นเทคนิคการฉีด
อืม <coughs> ฉีดเข้า
แต่ว่าฉีดอะ
อืม
ก็ ถ้าพูดตรงๆคือเราเหมือนกำลังจะยัดอะไรใส่ลงไปในพื้นที่หนึ่ง เราไม่สามารถเห็นได้ว่าข้างใต้อันนั้นอะมีอะไรบ้าง
อืมอืมอืม
คือเขาจะกะไม่ถูกค่ะ
อืม
หมอคนที่เขาจะเติมให้นะคะ
อืม
เขาจะกะไม่ถูก ถ้าเกิดเราเปิดเข้าไปเนี้ย คุณหมอเขาสามารถเห็นได้ทุกอย่างได้ด้วยตาเปล่าทั้งหมดในนี้
อืม อืม
เขาก็จะทำการ เหมือนยัดนุ่นนะคะเข้าไปตามตำแหน่งที่มัน มีปัญหา
ร่อง อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ถ้าเกิดต้องการความฟู
อืมก็ต้องเพิ่มไขมัน
ก็จะดีกว่าใช่ ใช่
อืม
แต่ถ้าเกิด คิดว่าไม่เป็นไร
อืม
เรายอมรับ เราเข้าใจ
อืมตรงนั้นได้ <laughs> สภาพ
ใช่ ส่วนที่จะดีค่ะ ก็คือหนังตรงเนี้ยหายไปก็จริง
ค่ะ
มันดูเป็นคมชัดจริงๆ แต่ว่าตรงเนี้ยอาจจะเป็นหลุมชัดขึ้นนิดนึง
ค่ะ อืมอืม
ประมาณนี้
อืม
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดเติมนะคะ
อืม
ถ้าทำพร้อมกันไปเลยอะค่ะในส่วนของรายละเอียดแต่ปกติแล้วอะค่ะ
อืม อืม
จะเป็น ตัวเพิ่มเติมของการเติมมันเนี่ยอยู่ที่เพิ่มอีก 25,000 บาท
อืม
ซึ่งก็มันเปิดแผลอีกที่หนึ่ง
อืม
ความยากมันอีกระดับหนึ่ง เราไม่แค่ฉีดเหมือนทั่วไป
ค่ะ
การฉีดคือเทคนิคเก่า
อืม
มันจะสลายง่าย มันเหมือนน้ำอะค่ะ
อืม
ถ้าคิดตามหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆก็คืออะไรที่เป็นมวลน้ำอะ ออกกำลังกายนิดนึง
อืม
หรือแค่ทำอาหาร เจอความร้อน
อืม
ออกแดด มันก็สลายตามเหงื่อตามฉี่ของเราแล้ว
อืม
ตามปัสสาวะของเราแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แต่อันเนี้ยเราจะย้ายไขมันที่บริเวณสะดือที่บอกเหตุผลที่ต้องไปใต้บริเวณใต้สะดือเนี่ย
อืม อืม
เพราะไม่ว่าเราจะลดน้ำหนักขนาดไหนอะ ไขมันบริเวณท้องน้อยอะ
อืม
จะเป็นไขมันที่มีอยู่ตลอดเวลา
อืม
เราจะมีท้องน้อยที่ป่องอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะผอมขนาดไหน
อืม อืมอืม
ไขมันบริเวณนี้จะแข็งแรงมากที่สุด
อืม
มันจะถูกย้ายขึ้นไปโดยการใช้ไขมันมวลเป็นก้อน
ค่ะ ค่ะ
และเข้าไปจัดเรียงค่ะ
อืม
ประมาณนี้
ค่ะ
อันนี้คนไข้ตัดสินใจเองได้เลยเพราะว่า
ค่ะ
คนไข้ทำเอง
อืม
แต่เพียงแค่พอมาเจอตัวจริงอ่ะ มันก็จะไม่เหมือนตรวจเหมือนใน
อืม
รูปภาพที่เป็นหนึ่งมิติเนาะ
อืม
อันนี้จะเป็นรูปถ่ายทางการแพทย์หมดแล้วคุณหมอเขาได้จับละที่กดที่ในห้องตรวจคุณหมอเขาพยายามให้มองบนมองข้างอย่างเงี้ย
บนมองล่างอืม
เพื่อจะคุณหมอเขาจะพยายามตรวจค่ะว่าข้างในนั้นอ่ะพอมีไขมันออกมาให้เขาดันไหม
อืม
เพราะว่าแพทอันนี้ต้องพูดตรงๆว่าแพทก็คือบอกคุณหมอไปว่าคนไข้มีงบจำกัด
ค่ะ อา
แพททำโปรมาให้คนไข้
อา
แต่คุณหมอเขาบอกว่าโอเคผมเข้าใจแต่ว่ามีแค่นิดหน่อย
อืม
ส่วนเรื่องในนี้ที่คุณหมอเขาเป็นพวกเย็บยกกระชับหางตาเนี่ยคุณหมอแนะนำเพราะว่ามีเรื่องของหางตาตกค่อนข้างเยอะอะ
ค่ะ
อันเนี้ยแพทมองว่าถ้าคือปกติอะ จะต้องคิดเงินเพิ่มค่ะแต่ว่าเดี๋ยวแพทจะบอกคุณหมอให้ว่าเดี๋ยวให้ทำให้
อืม อืม
เป็นการเย็บกล้ามเนื้อด้านในตรงนี้ให้
อืม
เดี๋ยวทำให้รวบกันพร้อมกันกับปรับกล้ามเนื้อบริเวณข้างในบริเวณนี้แต่เป็นเหมือนเย็บฟิกตรงเนี้ยเพิ่มเติมข้างในมันเป็นแผลด้านในนะคะ
อืม อืม
เดี๋ยวบอกให้คุณหมอทำให้อันเนี้ยเดี๋ยวแพทดูแลให้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ในส่วนของไขมันเนี้ยแล้วแต่คนไข้เลย
อืม ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นส่วนตัวแพทที่แพทดูแลคนไข้มา ก็จาก
เอา กดยังบอกยัง โอเคนะคะน้องขาเนี่ยค่ะพี่ตื่นขึ้นมาพี่ ก็ไม่มีบวมมีบวมอยู่ค่ะแต่ว่ามันจะไม่มี ไม่เจ็บค่ะไม่รู้สึกเจ็บไม่อะไรก็แค่จะตึงๆนะคะพี่ก็ทำตามที่น้องบอกเนาะแล้วก็ อันนี้ไม่ทราบว่าพี่
ผ่านไหม
ผ่านไหมนะคะล้างแบบนี้นะคะ พี่อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยลักษณะแบบนี้ค่ะ โอเคถือว่าโอเคไหมคะน้องขาพี่ก็พยายามทำดีที่สุดแล้วนะคะ <laughs> ก็หวังว่าคงจะผ่านนะคะ